มื้อนี้ขบวนคาราวาน ISAN in Love ปีที่5 หลงรักแผ่นดินถิ่นอีสาน ท่านผอ.สมชาย ชมภูน้อย พาคณะผู้ประกอบการและสื่อมวลชนมาที่วัดหอก่อง บ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นที่ตั้งพิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอก ตามความเชื่อของชาวบ้านบ้านฟ้าหยาดเชื่อว่าข้าวตอกนำมาคั่วบานออกสวยงามเปรียบเสมือนดอกมณฑารพ อันเป็นดอกไม้ทิพย์แห่งสรวงสวรรค์ ชาวบ้านจะนำข้าวสารเปลือกมาคั่วทำเป็นข้าวตอกแตกแล้วนำมาร้อยเป็นมาลัยสาย ตกแต่งเป็นลวดลายสีสันต่างๆ เพื่อให้ดูสวยงามแล้วนำไปบูชาพระ ชาวบ้านฟ้าหยาดจะจัดขบวนแห่ไปถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาหรือว่าประเพณีบุญเดือนสามของชาวอีสาน ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมที่สืบทอดต่อเนื่องกันมา แต่การแห่มาลัยข้าวตอกจะจัดขึ้นเฉพาะที่ชุมชนบ้านฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรแห่งเดียวเท่านั้น การเฮ็ดมาลัยข้าวตอกเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความพยายามของชาวบ้าน และมีความงดงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุมชนลุ่มแม่น้ำชีแห่งนี้